สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้จะไลฟ์ชุดให้ดูนะคะ ก่อนส่งให้ลูกค้า นี่เลยสวยงามที่สุด มาทางนี้ทางนี้นี่เลย สวยงามที่สุดเลยลูกค้า นี่ ตัวนี้อกสี่สิบสองนะคะลูกค้า สวยงามที่สุดเลย เป็นผ้านี่มีผ้าซับในด้วยนะ สวยงามที่สุด สวยงามมากๆเลย สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะลูกค้า มีทุกสีนะคะลูกค้า สีอื่นก็มีนะคะ สีขาว สีครีม สีฟ้า สีอะไร สีกลีบบัว สีชมพู สีม่วง สีเหลือง เหลืองแก่ก็มีนะคะลูกค้า อันนี้ครีมไข่ออกเหลืองนิดๆนะคะลูกค้า สวยงามทีเดียว นี่เข้ากับชุดนี้ไหมเนี่ยเข้ากับผ้าถุงตัวนี้ไหม นี่ นี่เลย นี่เข้ากันมากเลยเห็นไหม อืม สวยงามที่สุดเลย สวยงามมากๆเลย นี่นี่เห็นไหม สวยงามมากๆ นี่เลยเห็นไหมสวยงามที่สุดเลยลูกค้า เสื้อตัวนี้ยาวยี่สิบสองนะคะลูกค้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนี้เลย นี่เลย สวยงามที่สุด เป็นคอเต่านะคะลูกค้าไม่ติดคอนะคะลูกค้า สวยงามมาก แขนยาวกว่านี้ก็ได้นะคะลูกค้า ชอบแขนยาวกว่านี้ก็ได้นะ บอกได้เลยว่าชอบความยาวเท่าไหร่ แขนยาวเท่าไหร่ ตัวเสื้อยาวเท่าไหร่ อกเท่าไหร่ ไหล่เท่าไหร่บอกได้เลย เดี๋ยวช่างตัดให้ ตัดคนต่อคนนะคะลูกค้า ลูกค้าบอกไซส์มาช่างถึงจะตัด ถึง ถึงจะตัดตามไซส์ลูกค้านะคะ ไม่ได้ตัดไว้คอยนะคะลูกค้า เพราะเดี๋ยวลูกค้าใส่ไม่ได้ ลูกค้าต้องบอกก่อนว่าใส่ไซส์อะไร เดี๋ยวช่างตัดให้ ตัด ทีละไซส์นะคะ ลูกค้าไม่ได้ตัดรวมนะคะ ลูกค้าตัดทีละตัวนะคะ ลูกค้า ตัดตามไซส์ที่ลูกค้าบอกนะคะ ลูกค้าจะได้ใส่ได้ ไม่ได้ตัดเอาไว้เยอะๆนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าใส่ไม่ได้นะคะ ต้องลูกค้าบอกไซส์และช่างตัดให้เลย นี่ ตีดวนแค่ไหนก็สะตัดนะคะ ลูกค้า จะใส่ตอนไหนจะใส่ยังไงบอกช่างได้เลย สวยงามมากๆเลย ด้านหลังก็เป็นผ้าลูกไม้นะคะ ลูกค้า ไม่มีผ้า ไม่มีผ้าพื้นปนนะคะ ลูกค้า ไม่มีผ้าพื้นปนนะคะ มีผ้าลูกไม้ทั้งตัวนะคะ ลูกค้า นี่ ตัดตามลูกค้าสั่งนะคะ ลูกค้า ลูกค้าชอบแบบไหน สั่งช่างได้เลย เดี๋ยวช่างทำให้ ตามใจลูกค้าทุกอย่างเลย นี่ ตัวละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้า ส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เสื้อลูกไม้ บอกได้เลย ใส่ไซส์อะไร บอกช่างได้เลย จะใส่ไซส์อะไรบอกช่าง แขนยาวเท่าไหร่ ความยาวเสื้อเท่าไหร่ อกเท่าไหร่ ไหล่เท่าไหร่ สะโพกเท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวปล่อยงี้ไม่ต้องบอกสะโพกก็ได้นะคะ ลูกค้า เพราะว่ามันเป็นสวมหัวอยู่แล้ว มันเป็นตัวปล่อย บอกความยาว บอกอก บอกไหล่ บอกแขนยาว มาเดี๋ยวช่างตัดให้ ตัดตามที่ลูกค้าบอกนะคะ ลูกค้า ลูกค้าใส่ไซส์อะไรบอกช่างได้เลย เดี๋ยวช่างตัดให้ นี่เลยงามๆเลยค่ะ ลูกค้างามๆเลย ผ้าถุงก็งามนะคะ ลูกค้า นี่เลย สวยสวยสวย เดี๋ยวช่างจะไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้า ยังอยู่ ยังอยู่เสื้ออีกเยอะเลยที่ลูกค้าสั่ง นี่ นี่ นี่ตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้เย็บเลยนะคะ ลูกค้า นี่ ผ้าทอ นั่น ผ้าทอลพบุรีสวยๆ เยอะเลยนะคะ ลูกค้า ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ลูกค้า ฝั่งนี้ก็มี นี่ ลูกค้าชอบไหมน้ำไหลอันเนี้ย เนี่ยสวยนะเนี่ย ผ้าทอ เป็นสีลุ้งเลย นี่สวยงามที่สุดเลย สั่งได้เลยนะคะ ลูกค้ามีทุกสีนะคะ ลูกค้าไม่ใช่เฉพาะสีครีมอย่างเดียวนะคะ ลูกค้า ไม่ใช่สีครีมไข่อย่างเดียวนะคะ มีทุกสีนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลย เลือกสีได้เลย สีขาว สีขาวกับสีครีมคนสั่งสั่งเยอะ คนสั่งตัดเยอะ สีนี้คนสั่งเยอะมากๆเลย สีขาวก็เยอะ นะคะลูกค้า บอกช่างได้เลยใส่ไซส์อะไรบอกช่างได้เลยเดี๋ยวช่างตัดให้นะคะลูกค้า หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกค้าส่งฟรีนะคะลูกค้า นี่สวยๆเลย งามๆไหมคะลูกค้า โอ้ยเมื่อยแขน นี่เลยสวยๆปูกาวเรียบร้อยนะคะลูกค้า ปูกาวเรียบร้อยอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะลูกค้า ช่างอาบน้ำยาให้พร้อมนะคะลูกค้าผ้าทอ นี่ ปูกาวอาบน้ำยาให้เรียบร้อยเป็นผ้าถุงสำเร็จ ตัวนี้เอวยี่เอวสามสิบสี่ สะโพกสี่สิบสองนะคะลูกค้าตัวนี้สะโพกสี่สิบสองเอวยี่สิบสี่เอวสามสิบสี่ เข้ากันเลยเข้าไหมลูกค้าเข้าไหมเข้าชุดไหม นี่เลยสวยๆเลย สวยๆเลยค่ะลูกค้านี่ ช่างยกไม้มาเลยนะคะลูกค้า ใกล้จะหมดแล้วคนสั่งเยอะมากนี่เลย ต้องอันนี้เลย นี่สวยงามที่สุด นี่ สวยไหมคะลูกค้า สั่งตัดได้เลยนะคะลูกค้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท ผ้าถุงชิ้นละเก้าร้อยนะคะลูกค้าค่าผ้านะคะ ค่าตัดของช่างแปดร้อย อาบน้ำยาปูกาวเรียบร้อย ทุกอย่าง นี่เลย สวยงามมากๆเชิญได้เลยเลือกหาเลือกซื้อ เลือกสีได้เลยนะคะลูกค้ามีสีขาวสีครีมไข่สีฟ้า สี กลีบบัวสีชมพูสีม่วง มีหมดนะคะลูกค้าสั่งได้เลย ขอบคุณนะคะลูกค้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะลูกค้า